สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำ indicator ตัวหนึ่งที่เราเคยแนะนำไปเมื่อ EP เจ็ดร้อยสิบเอ็ด นะครับ วันนี้เราจะนำมา test ลงสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับชม แล้วก็ตอกย้ำความชัดเจนนะครับว่ามันมีประสิทธิภาพดีขนาดไหนนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เรามาดูกันว่า indicator ใน EP เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ตัวนี้มันชื่อว่า Filter Sideway นะครับ ด้วยชื่อของมันเองสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาให้มีการกรองสัญญาณ sideway ออก แล้วก็ไม่ลงทุนในจุดที่มันเป็น sideway นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นขอเท้าความก่อนเผื่อใครยังไม่ได้ดู EP เจ็ดร้อยสิบเอ็ด วันนี้เราขอตรงนี้สั้นๆนะครับ อาจจะไม่ยาวเท่า EP เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ในการแนะนำวิธีการใช้งาน โดยเราใช้ควบคู่กับ indicator ใดก็ได้ในที่นี้นะครับ แต่ว่าเราเราได้ add indicator ง่ายๆ เป็นเส้น อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ บางทีท่านอาจจะมีระบบเทรดการซื้อการขายที่ดีกว่าที่เราเห็นในภาพตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบง่ายๆเรียบๆนะครับ เป็นพื้นฐานทั่วไปนะหลังจากนั้นเราก็ทำการ add indicator filter sideway เข้าไปโดย indicator ตัวนี้มันไม่มีในแถบเครื่องมือของ Trading View นะครับ และมันใช้ได้แค่ใน Trading View เท่านั้น ใช้ใน Streaming ไม่ได้ ใช้ eFin ไม่ได้ และใช้ได้แต่คอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ มือถือเหมือนจะใช้ไม่ได้ ยังผมยังไม่เห็นจุดที่ต้องให้ใส่โค้ดนะครับในมือถือ แต่ว่าในคอมใช้ได้ iPad ก็น่าจะได้นะ ผมไม่มี iPad เนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนมีคนเปิดใน iPad ได้นะ ผมเคยเห็นอ่ะมาดูวิธีการ add indicator กันนะครับ เนื่องจากมันเป็นตัวพิเศษและไม่มีในแถบเครื่องมือ มันเราก็จะต้องมีโค้ด โดยโค้ดตรงนี้นะครับ ในช่วงท้ายคลิป เดี๋ยวเราจะบอกว่าทำไงถึงได้โค้ดตัวนี้ เราเราก๊อปโค้ดมาเสร็จ ตรงอ่าตรงเมนู Pie Editor ตรงนี้ครับ มันมีอะไรอยู่เราก็ลบออกให้หมด ลบออกให้หมดครับ จนอ่าตรงเลขหนึ่งตรงหน้าเลขหนึ่งเนี่ยมันโล่งนะ มันมีกระพริบกระพริบอย่างนี้เราก็โค้ดที่เราก๊อปไว้เมื่อสักครู่นี้เราก็กดตรงนี้แล้วก็แปะวางครับ แล้วก็วางเสร็จพอวางเสร็จนะครับ เราจะกดบันทึกก็ได้ แต่อันนี้ผมบันทึกไปเรียบร้อย หรือไม่บันทึกก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับ แล้วท่านก็จะกดไปที่เพิ่มไปยังกราฟนะตัวนี้ เฉพาะคนที่มีโค้ดตรงนี้เท่านั้นนะถึงจะใช้งานได้นะครับ กดเพิ่มไปยังกราฟครับ หน้าตาของมันก็จะออกมาเรียบร้อยทีนี้เราก็พับตรงนี้ลงนะครับ เพื่อให้มันกว้างนะครับโอเค หน้าตาของตัว Filter Sideway ในตรงนี้นะครับ มันก็จะมีสีอยู่สามสีนั่นคือสีขาว สีเหลือง สีเขียวสีขาวบ่งบอกถึงลักษณะของพลังของการ sideway นั่นก็คือการการราคามันไถแถออกข้างอะนะครับ มันมันแกว่งออกข้าง มันซึ่งมันลงทุนไม่ได้ในตรงจุดนั้น หรือบางคนลงทุนได้ก็แล้วแต่ท่านนะ ท่านเอาไปประยุกต์ แต่ว่า ในตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ลงทุนในช่วงที่ indicator มีลักษณะเป็นแถบสีขาวตรงนี้ครับ เพราะลงทุนไปแล้วมันอาจจะไม่ไป มันอาจจะไม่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 เกิดเทรนนะครับ ไม่เกิด super trend ไม่เกิด strong trend แต่ถ้ามันเป็นสีเหลืองก็ลงทุนได้ ลงทุนได้แต่อาจจะต้องลงทุนน้อยหน่อยแค่บางส่วน เพราะว่าเออโอกาสที่มันจะเป็น error หรือว่ากลับมาเป็น sideway ยังมีอยู่แต่มันดีกว่าสีขาวนะครับ หรือบางทีโอกาสที่เป็นเทรนใหญ่ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสีเหลืองก็ถือว่าลงทุนได้แต่ลงทุนน้อย ส่วนสีเขียวนะครับลงทุนได้เยอะนะครับ ในจังหวะนี้ที่เห็นก็คือเราใช้ cross signal ของตัว อี เอ็ม เอ ห้า วันกับ สิบ วันเฉยๆธรรมดาเนี่ยนะครับ บางท่านอาจจะใช้ indicator ตัวอื่นนะ ใช้ MACD ใช้อะไรก็แล้วแต่ปะปนกันไปเมื่อเกิด buy signal เราเหลือบสายตามามองตรงข้างล่างนี้ตรง filter sideway ว่ามันเป็นสีอะไร ถ้าเป็นสีเขียวซื้อเยอะได้นะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองซื้อซื้อได้ซื้อได้นิดหน่อยนะครับ สีเหลืองจะซื้อได้นิดหน่อย แล้วก็อย่างเงี้ยซื้อได้เลยครับครับสองแท่งเนี้ยนะครับที่เขาเกิด buy signal ของ indicator อย่างตรงนี้ก็คือจุดนี้ซื้อแล้วมันก็ไปได้เห็นไหมครับไปได้แล้วส่วนจุดขายนี่ก็ขายแล้วแต่ท่านนะ อันนี้อาจจะขายด้วย dead cross ตรงนี้ก็ได้เราไม่ได้ซีเรียสตรงจุดขายนะครับ แต่จุดขายก็อ่านเช่นเดียวกันนะ ถ้าเขาเกิด sell signal แล้วก็เหลือบสายตาลงมามองถ้ามันเป็นสีเขียวเนี่ยมันมันจะถือว่าเป็นเทรนที่แรง strong trend ที่แรง แต่ถ้าเป็นสีขาวมันอาจจะเป็น sideway ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสีเหลืองก็คืออาจจะดีแข็งแรงกว่า sideway นิดนึงเนี่ยอย่างตรงนี้ก็ออกนะครับออกตามสัญญาณเลยก็ได้แม้ว่าจะเป็นสีขาวผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรในตรงนี้นะครับอ่ะ เมื่อสัญญาณซื้อเป็นแบบนี้นะครับ คงเข้าใจกันแล้ว แล้วก็เราจะสังเกตเห็นว่าจุดที่เป็น false signal นะครับ อย่างเช่นตรงจุดนี้นะครับ เกิด buy signal เราจะสังเกตเห็นว่าตัว filter sideway เป็นสีขาว มันเลยซื้อไม่ได้นะครับ ซื้อไม่ได้เพราะนั้นมันมันมีโอกาสที่ซื้อไปแล้วมันจะไม่ไป ซึ่งมันก็ไม่ไปจริงๆนะนะครับ มันก็ไม่ไป หรือแม้ว่ามันจะย่ำราคาหรือว่าทำให้เสียเวลาเงี้ย บางทีมันลงมาเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะชัวร์ๆก็คือตรง buy signal แล้วเข้าตรงสีเขียวหรือสีเหลืองก็ได้ แต่ตรงนี้มันขาวนะครับ เข้าใจตรงนี้นะอ่ะมันก็จะทำให้เกิด การกรองตลาด sideway ออกไปนะครับทำให้ประสิทธิภาพการลงทุนของท่านดีขึ้น มันจะดีขึ้นยังไง เดี๋ยวเรามาดูการ test ในวันนี้ อันนี้วิธีการใช้นะ อันนี้ตรงปลายของ พี ที ที ใช่ไหมอ่าตรงนี้ก็เป็นราคาปัจจุบันด้วยเนี่ย อย่างเงี้ย มันมันซื้อได้นะครับ เป็น buy signal ของอ่า พี ที ที แล้ว โดยตัว filter sideway เป็นสีเขียวด้วยนะครับ แต่เราไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นมันลงนะ แต่มันบ่งบอกว่ามันเป็นเทรนที่แรงแน่นอน มันอาจจะลงแรงก็ได้นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนะ มันไม่ได้บอกว่าจะขึ้นอ่าหรือลงนะครับ แต่มันบอกว่า ความแข็งแรงของเทรนนั้นคือจะมี strong trend เกิดขึ้นหรือไม่ หรือว่าจะ sideway ออก แต่ตอนนี้มันบอกว่ามันจะไม่ sideway ครับสำหรับตัวนี้ครับ แต่จะขึ้นจะลงลองดู แต่ถ้าทางด้วยสัญญาณตรงนี้คือ buy signal พอเข้าใจนะ อันนี้ก็ต้องก็ต้อง buy เข้าไปตามสัญญาณ อ่าโอเค พอเข้าใจตรงนี้ ทีนี้เราก็จะมาทำการ ใส่ condition การทดลองต่างๆ อันนี้เมื่อเมื่อเข้าใจแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน การทดลองเป็นดังนี้นะครับ การทดลองเป็นดังนี้ ผมก็ได้ เลือกหุ้นใน SET ห้าสิบ เพราะว่าหุ้นใน SET ห้าสิบ เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีโครงสร้างของบริษัทเนี่ยนิ่งพอสมควรนะ อย่างเช่นไม่มีการเพิ่มทุนอะไรเอ่ยเพราะฉะนั้นราคามันอาจจะเออไม่ได้แบบ กระโดดลงเหวหรืออะไรงั้นมันไม่มีมันก็จะราคามันก็จะอยู่ในเทรนในการเรียงต่อกัน เพราะฉะนั้นหุ้นใน SET ห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นหุ้นบริษัทใหญ่เป็นเป็น blue chip อย่างหนึ่งก็คือเทรดเทรดได้แบบกลางๆครับไม่โลดโผนมากไม่ อ่าไม่เงียบเหงามากอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นใหญ่นะครับ แล้วก็มีความเสถียรของบริษัทในระดับหนึ่งนะครับ ผมก็ได้เลือกหุ้นมา วันนี้ก็จะเลือกมาให้ท่านผู้ชมสัก สามสี่ ตัวนะครับอ่าเพื่อเพื่อเป็น guideline เพื่อเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ข้อสองครับระยะเวลาการทดลองเนี่ยผมใช้ข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปัจจุบันผมก็นับรวมๆแล้วประมาณสักสิบปี นะครับก็น่าจะเพียงพอที่จะสรุปอะไรได้ ในแต่ละตัวผมก็จะเลือกอประมาณนี้ครับช่วงเวลาระยะเวลาประมาณนี้นะครับ ส่วน time frame ที่ใช้ผมใช้กราฟ time frame day นะครับในการทำการทดลองในสูตรนะครับ ข้อสี่นะครับอย่างที่บอกว่าเราใช้ อี เอ็ม เอ ห้า วันกับ สิบ วันนะครับเป็นจุด cross signal เพื่อที่จะเข้าหรือออก โดยใช้ควบคู่กับข้อ ห้า ครับ คือ indicator filter sideway นะครับอ่า indicator filter sideway โดยอ่าเราจะแบ่งข้อมูลออกเป็น <coughs> สอง แบบก็คือแบบไม่ใช้ filter sideway กับแบบใช้ filter sideway ด้วยอ่าจะได้เปรียบเทียบกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอ่าข้ออ่ามาดูข้อมูลกันนะครับ อ่ะ ข้อมูลการเทรดก็ออกมาแล้ว อันนี้เป็นแบบตัวเลขนะ เดี๋ยวเราจะมีกราฟให้ดูง่ายๆอีกทีหนึ่ง เราก็ได้เลือกหุ้นปตทมานะครับ KBank Advance แล้วก็ เอ โอ ที ก็ถือว่าเป็นหุ้นใหญ่พอที่จะเป็นตัวอย่างของเราตรงนี้ได้นะครับ โดยปตทนะครับ อันนี้เป็นแบบไม่ใช้ filter sideway อันนี้เป็นข้อมูลแบบใช้ filter sideway ร่วมด้วยนะครับ ที่เป็นวงเล็บ เอฟ เอส เนี่ยนะครับ โดยแบบธรรมดาครับแบบปกติโดยใช้ อี เอ็ม เอ Golden Cross ของ อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันธรรมดาเลยนะครับ สองเส้นธรรมดาไม่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเนี่ย คือเกิด สิบ ปีเนี่ยเกิดสัญญาณเทรดไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ครั้งนะครับ ก็ win สามสิบสี่ นะครับ loss นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ แล้วก็ มี win rate นะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เองนะครับ แล้วก็ รวม profit นะครับ profit ลบ loss เนี่ยจะจะได้กำไรอยู่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ถ้าเราถือปตทตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับเทรดตาม อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบ วันเนี่ยจะได้กำไรประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีอ่า maximum drawdown อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ เพราะว่า indicator ตัว อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบ วันเนี่ยมันจะไม่ใช่ indicator ที่ มีดอดาวที่สูงมากนะ เพราะว่าถ้ามัน cross กันมันก็มันก็ตดจบเลยครับ ก็คือขายเลย เพราะนั้นมันมันจะไม่มีการถือติดดอยยาวๆนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจรูปแบบของ indicator มันด้วยนะครับ มันจะเป็นเส้นที่เร็วพอสมควร ส่วนตัวที่เป็นใส่ตัวฟิลเตอร์มาด้วยนะทำให้การเทรดลดลงจากร้อยกว่าครั้งเหลือ ยี่สิบแปด ครั้ง เพราะว่ามันกรองในช่วงภาวะ sideway ทิ้งออกไปด้วย ไม่ไม่ไม่เทรดตรงนั้นนะครับ ไม่ไม่เทรดจุดสัญญาณ buy buy ในตรงจุดนั้นทำให้ เกิดสัญญาณการเทรด ยี่สิบแปด ครั้งใน ยี่สิบแปด ครั้งเนี่ย win win flip ยี่สิบสาม ครั้งนะครับ แล้วก็ มี loss ไป ห้า ครั้งนะครับ ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะ ถือว่า win rate สูงมากจาก สามสิบสอง เป็น แปดสิบสอง เลยนะครับ ในตรงนี้ แล้วก็มาดู profit รวมนะครับ หักลบแล้วได้กำไรประมาณ หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ทำให้มองว่า เปอร์เซ็นต์กำไรเนี่ยเพิ่มขึ้น สอง เท่า อันนี้คือประสิทธิภาพของมันส่วน maximum drawdown นะใกล้เคียงกันเพราะว่าใช้เส้น ห้า วันกับ สิบ วันการออกอะไรต่างๆจะคล้ายๆกัน นะครับ เพราะฉะนั้น maximum drawdown จะ จะจะไม่ไม่ถือว่ามีมีนัยยะในการเปลี่ยนแปลงนะครับ มาดูตัว K-Bank ครับ ตัวธรรมดาไม่ใช้ filter sideway เทรดไป หนึ่งร้อยสิบ ครั้งนะใน สิบ ปี อ่าก็ชนะ สามสิบสี่ นะครับ แพ้ เจ็ดสิบหก ก็ win rate อยู่ที่อยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เพียงแต่ว่าพอ run profit ไปแล้วหรือเงี้ยยังได้กำไรอยู่นะ เพราะว่าในส่วนที่เป็น win นะครับ ตรง win เนี่ยมันมีบางจังหวะบางไม้ที่ได้กำไรค่อนข้างกว้างนะครับ ส่วนการขาดทุนเนี่ยจะขาดทุนค่อนข้างน้อยเพราะว่า เป็นเป็นลักษณะของเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ ก็คืออาจจะ stop loss บ่อยหน่อย แต่ถ้าจับโดนเทรนยาวๆก็คือครั้งเดียวได้กำไร ทบไปเลย ทบอันที่ขาดทุนไปเลยนะครับ นี่ก็เข้าใจนะครับว่าทำไม win rate ต่ำ แล้ว สุดท้ายบวกลบกันมาได้กำไรประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ใน สิบ ปี บางท่านก็บอกว่าน้อยจัง ก็ตามนี้ครับ ตามผลการทดลองนะครับ แล้วก็ถ้ามีตัว filter sideway ด้วยนะครับ ร่วมไปด้วย จะเหลือเทรดแค่ สามสิบเจ็ด ครั้งจาก หนึ่งร้อยสิบ ครั้งนะครับ เพราะมันกรอง sideway ออกไปในช่วง sideway จะไม่เทรด แล้วก็เกิด win win จำนวน ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ แล้วก็ loss สิบ ครั้งนะครับไอ้สิบหก ครั้ง win rate นะครับ ห้าสิบหก เพิ่มจาก สามสิบ เป็น ห้าสิบหก ครับผม แล้วก็ กำไรนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัว maximum maximum drawdown เนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ถือว่า maximum drawdown ดีขึ้นนะ ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า ของเดิมเนี่ยอาจจะไปเจอจังหวะที่เป็น sideway แล้วลงนะครับ มันเลยมันเลยกว้างนะครับ ไม้นั้นเลยเสียเยอะ แต่ ใช้ตัว filter sideway แล้วตรง sideway ไม่ได้ลงทุนเนี่ย แต่ว่าไปขาดทุนไม้อื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ sideway แล้วขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็น maximum drawdown ใหม่ไป นะครับ มาดู Advance ครับ เทรดไป หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้ง win สามสิบเอ็ด นะครับ แพ้ แปดสิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ win rate แค่ ยี่สิบเจ็ด เองนะ บวกลบแล้วยังขาดทุนนะครับสำหรับตัว Advance เพราะว่าในปี สองพัน สิบสามในราคามันคงจะสูงกว่านี้เยอะนะ มันเป็นหุ้นที่ถือว่าถือยาวแล้วไม่ได้กำไรนะสำหรับตัว Advance ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเราใช้ filter sideway จับเฉพาะในช่วงที่มีมี trend มี strong trend เท่านั้นนะครับ ก็จะทำให้เทรด สามสิบสอง ครั้งนะครับ จากทั้งหมด ที่ไม่ได้กรองก็คือหนึ่งร้อยสิบสองตัวนี้จะกรองมาแล้วก็คือเหลือจังหวะแค่สามสิบสองครั้ง win สิบสี่ครับแพ้สิบแปดตรงนี้ก็ยังถือว่า win น้อยกว่านะครับ win น้อยกว่า loss นะครับเพราะว่าด้วยด้วยรูปแบบของตัวหุ้นของมันเองมันลงมาตลอดเพราะฉะนั้นจะทำให้ win เยอะกว่ายากมากแต่ถึงอย่างไรก็ตามมันก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ win rate จากยี่สิบเจ็ดเป็นสี่สิบสามได้ก็ถือว่า indicator ช่วยได้ในระดับหนึ่งทำให้ win rate ของท่านสูงขึ้นแม้ว่ามันจะไม่ได้สูงเยอะถึงขั้นชนะนะครับเกินครึ่งอะไรเงี้ยนะ มาดูผลงานนะครับจากของเดิม ติดลบนะครับขาดทุนอยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัว Advance โดยไม่ใช้ Filter Sideway แต่ถ้าใช้กำไรจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากติดลบนะครับคนคนละหน้ากันเลยจากแดงๆเนี่ยคือเขียวเลยถ้าใช้ Filter Sideway ในตัวนี้ส่วน Maximal Drawdown นี่ก็คือเท่ากันครับน่าจะไปโดนไม้เดียวกันนะครับตัวนี้นะน่าจะไปโดนไม้เดียวกันมาดูตัว เอ โอ ที ครับอีกหนึ่งตัวอย่างคือตัวนี้ตัวอย่างออกมาหนึ่งร้อยสิบสองครั้งนะครับหนึ่งร้อยสิบสองครั้งสำหรับตัวที่ไม่มี filter sideway แล้วก็ win rate สามสิบเก้านะครับ loss เจ็ดสิบสามขออภัยครับ win เจ็ด win สามสิบเก้าครับ loss เจ็ดสิบสามแล้วก็ win rate สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กำไรขาดทุนบวกลบแล้วได้เยอะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะสังเกตว่า เอ โอ ที ในช่วงสิบปีหลังสุดเนี่ยมันขึ้นมาโดยตลอดนะแตกพงแตกพาอะไรเรียบร้อยว่าราคาไปเป็นร้อยอะไรตอนนั้นนะครับเพราะนั้นกำไรร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือเป็นธรรมดานะครับ ความจริงใช้ indicator อื่นอาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้อันนี้แต่อันนี้เราเป็นพื้นฐานเฉยๆนะครับ อี เอ ห้าวันกับสิบวันได้ตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าใช้ filter sideway ร่วมด้วยนะครับจะมีจังหวะเทรดประมาณสามสิบสองครั้ง win ยี่สิบนะครับ แล้วก็ loss สิบแปดไอ้สิบสองครับขอไปนะครับแล้วก็ win rate อยู่หกสิบสองจากเดิมสามสิบสี่เพิ่มมาหกสิบสองครับแล้วก็ เปอร์เซ็นต์กำไรนะครับเพิ่มมาเป็น สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าพอร์ต โตสองเท่านะครับแล้วก็ดีกว่าเดิมประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใช้ filter sideway ด้วยก็จะสังเกตเห็นว่าในสี่ตัวที่เราหยิบมาเป็นตัวอย่างนี้ ประสิทธิภาพดีขึ้นหมดนะครับแม้ว่าจะเป็นหุ้นที่ ลงนะครับลงมาจากในอดีตจากปี สองพันสิบสาม อะไรกว่านะครับลงมาตลอดอย่างเช่น Advance อย่างนี้นะครับมันก็เพิ่มประสิทธิภาพได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของข้อมูลแบบกราฟกันนะครับ มาดูกราฟของ win rate ที่เราสรุปมาให้ในตรงนี้นะครับ จากตัวปตทนะครับเดิมที่ไม่ได้ใช้ filter sideway จะมี win rate อยู่ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ซึ่ง ถ้าเมื่อใช้ตัว filter sideway ร่วมด้วย win rate คุณประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นก็แสดงว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ win rate ที่สูงมากแล้วก็หุ้นปตท ใช้ระบบเทรดนี้ได้นะถ้าถ้า win rate ออกมาขนาดนี้ระบบเทรด อี เอ ห้าวันกับสิบวันนะครับถือถือว่าใช้ได้นะครับเปอร์เซ็นต์สูงทีเดียวแต่อาจจะมีระบบเทรดที่สูงกว่านี้นะที่สัญญาณ buy ที่ไม่ได้ใช้ อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันอาจจะสูงกว่านี้อาจจะมีนะครับเดี๋ยววันหลังเราจะมา test ให้ดูว่า ระบบใดที่สัญญาณเข้าดีกว่า อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันบ้างนะครับ เพื่อใช้ควบคู่กับ Filter Sideway มาดู K-Bank นะ จากเดิม win rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ก็เพิ่มเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเพิ่มเกือบ สอง เท่าตัว แต่ตัวนี้เพิ่ม สอง สอง เท่าตัวกว่าเลยนะสำหรับตัว พี ที ที ตรงนี้ Advance ครับ จาก win rate ต่ำมาก ยี่สิบเจ็ด ผมถือว่าต่ำมากนะ เพิ่มเป็น สี่สิบสาม ครับ ก็ถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ แต่ความจริงน่าจะดีขึ้นกว่านี้ได้ เดี๋ยวลอง indicator อื่นๆอาจจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้ อี เอ็ม เอ ด้วยผมว่าอาจจะไม่ไม่ไม่เพียงพอ หมายถึงว่า อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับตัว Advance ตัวนี้นะครับ เพราะว่า win rate ยังถือว่าต่ำอยู่แต่ อย่างไรก็ตามเมื่อใช้ Filter Sideway แล้วมันสูงกว่าตัวที่ไม่ใช้นะครับ แบบไม่ใช้ มาดู เอ โอ ที ครับ จากเดิม win rate อยู่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า เมื่อใช้ Filter Sideway คู่กับ อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันเนี่ย เพิ่มเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ในตัว พี ที ที K-Bank เอ โอ ที เนี่ย ใช้ตัว อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันเทรดควบคู่กับตัว Filter Sideway เนี่ย ถือว่า win rate ใช้ได้ครับ ไม่ไม่ไม่น้อยครับ ถือว่าชนะมากกว่าแพ้นะครับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเค ในส่วนของ win rate เนี่ย ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่านนะครับตรงนี้นะ มาดูในส่วนของ อ่า profit อ่า profit หรือ loss นะครับ ในตัวนี้ พี ที ที นะครับ จากเดิมที่ สิบ ปีนะให้ profit ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยระบบเทรด อี เอ ห้าวันกับสิบวันนะครับ แต่ถ้าเมื่อมี indicator filter sideway เพิ่มเพิ่มร่วมมาด้วยก็ กำไรก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผม ส่วน K-Bank จากเดิม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยนะ สิบ ปีได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเพิ่มมาเป็นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเพิ่มเยอะมากตัวนี้คือว่า เพิ่มมาประมาณ สี่ เท่าตัวนะครับ ประมาณนั้นเลย ส่วนตัวนี้ประมาณเพิ่มประมาณ สอง เท่าตัวนะครับ ส่วน Advance นะครับ ติดลบนะครับ ใครที่ถือมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนปัจจุบันนี้ครับ เทรดตาม อี เอ ห้าวันสิบวันน่าจะติดลบอยู่ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าร่วมใช้ฟิลเตอร์นะครับ filter sideway ร่วมด้วยนะ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพเป็นกำไร สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็พอคุยกันได้ครับ สิบ ปีนะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บางคนก็บอกว่าน้อยจัง ถ้ามันน้อยนะก็มันก็บ่งบอกว่า indicator ที่เราใช้เป็นสัญญาณ buy นะครับ อย่างเช่น อี เอ ห้าวันสิบวันอาจจะไม่ได้ใช้ไม่ได้ผลดีนักในตัว Advance ตรงนี้อาจจะต้องเปลี่ยน indicator ตัวอื่นร่วมกับ Filter Sideway นะครับ ตัว Filter Sideway เนี่ยคงที่ไว้แต่ว่าให้เปลี่ยน อี เอ็ม เอ ออกนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนวันของ อี เอ็ม เอ อะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ต้อง test กันต่อไป แต่ว่าด้วยผลงานแค่นี้ สิบ ปีผมว่าไม่น่าพอใจนะ ไม่น่าพอใจ แม้ว่าจะใช้ filter sideway เพิ่มแต่ว่าเพิ่มมาได้นะครับ ถือว่าประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น มาดู เอ โอ ที ครับ เป็นหุ้นที่ขึ้นดีตลอดอยู่แล้วนะครับ ใน สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ ถ้าไม่ได้ใช้เลยพอร์ตก็เขียวแหละนะแล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าใช้ก็จะได้เพิ่มขึ้นยิ่งกว่านั้นครับจะเพิ่มจากเดิมประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับลบกันด้วยสายตาคร่าวๆเลยตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็เกิดข้อสรุปได้ว่า อ่าอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้ SET ห้าสิบครบทั้งห้าสิบตัวซะทีเดียวนะครับแต่ว่าเมื่อเราหยิบตัวอย่างมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามมันให้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้นแต่เราไม่ได้บอกมันได้กำไรนะตัว Filter Sideway ที่ใส่เข้าไปมันอาจจะ ขาดทุนแต่จะขาดทุนน้อยลงกว่าเดิมมันก็เป็นได้นะครับคือมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้นั่นแหละแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันมันดีมันเหมาะในทุกตัวนะครับอาจจะใช้แล้วขาดทุนแต่ขาดทุนน้อยกว่าแบบไม่ใช้นะครับก็เป็นไปได้หรือถ้าตัวที่กำไรอยู่แล้วอย่างเช่น พี ที ที เนี่ยใช้แล้วกำไรเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เพิ่มประสิทธิภาพได้เหมือนกันพอเข้าใจนะครับสรุปแล้วคือใช้ มักจะดีกว่าไม่ใช้นะครับแล้วก็ในหุ้นห้าสิบตัวที่ผมหยิบมา test เนี่ย มันก็โดยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้หมดเลยโดยส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกตัวนะบางตัวมันก็ไม่ไหวจริงๆอ่ะบางตัวโหมันลงอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยก็มีนะหมายถึงอ่ามันมันก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพก็มีแต่อันนั้นจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าถ้ามี SET ห้าสิบเนี่ยมันจะมีตัวที่ Filter Sideway ช่วยไม่ได้เนี่ยอยู่ประมาณสักสิบตัวนะครับที่ที่ผมเคย test นะอยู่ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าอีกสี่สิบตัวเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ประมาณอย่างเงี้ยนะครับนะอย่างนี้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมมา test ให้ดูแล้วนะครับในตรงนี้ก็ หวังว่านะครับท่านผู้ชมจะสนใจเอาไปใช้กันนะครับ โดยตัว Filter Sideway ผู้ที่จะใช้จะต้องมารับโค้ดที่เรานะครับรับโค้ดที่เราโดยเรามีเงื่อนไขอยู่หนึ่งข้อ คือเราจะให้เฉพาะผู้ที่สนับสนุนช่องของเราเท่านั้นนะครับโดยสนับสนุนช่องของเราตั้งแต่เก้าสิบเก้าบาทขึ้นไปจะเกินก็ได้นะครับก็รับโค้ด Filter Sideway ไปใช้งานได้เลยเมื่อท่านสนับสนุนช่องของเราตามเลขบัญชีนี้ท่านก็ส่งสลิปให้เราที่ Facebook ที่เห็นตรงนี้นะครับนี่ครับ พิมพ์ตามนี้เลยหรือ ส่งเข้าอีเมลก็ได้แต่อีเมลนี้ผมจะอาจจะดูไม่บ่อยนักนะครับอาจจะวันละครั้งเพราะฉะนั้นอาจจะแบบสำหรับคนที่ไม่รีบส่งเข้าอีเมลได้แต่ถ้าท่านที่รอนานไม่ได้นะ Facebook เนี่ยครับผมก็จะดูบ่อยหน่อยนะครับอาจจะชั่วโมงละครั้งอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะ คุณส่งลิปมาผมก็จะส่งโค้ดให้นะครับคุณก็นำโค้ดไปแปะในตัว Trading View เดี๋ยวผมจะมีวิธีการแปะให้ด้วยทำคลิปเป็นพิเศษให้ด้วยนะครับก็ เงื่อนไขก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับเงินที่สนับสนุนตรงนี้เราก็จะเอามาใช้ ในการ เป็นทุนในการพัฒนา Indicator ต่างๆต่อไปในอนาคตนะครับโดยเฉพาะ ทุนทางด้านพลังงานนะครับ เพราะว่าเรา ทำงานกันค่อนข้างดึกนะครับ ค่าฟงค่าไฟขึ้นบานตะไทยเลย เงิน เก้าสิบเก้า บาทตรงนี้ครับ กินข้าวด้วยสองจานเองนะครับ <laughs> ก็คือเหมือนเลี้ยงข้าวสองจานประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะ พัฒนา indicator อื่นๆต่อไปในตรงนี้ แล้วก็เราจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนตัว Filter Sideway นี้เดี๋ยวผมจะ พยายามหาระบบเทรดที่ดีกว่า อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรา อุบไว้ก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจให้เรา แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ